ตอนที่สามสิบแปด เป็นหนุ่มนี่มันดีจริงๆ รอเดี๋ยว ฮะ ขอบคุณมากๆ ฮะ แล้วก็ ผมไม่ใช่คุณชายหรือว่าไอ้น้องชาย ผมชื่อหยวนเชอร์ แล้วผมก็อยากรู้ชื่อคุณ <laughs> ฉันจันหยุน จำไว้ล่ะหยวนเชอร์ ห้องแต่งตัว ความรู้สึกของฉันเหมือนกับลู่จึ้งจริงงั้นเหรอ โหยหาที่จะสัมผัสเธอ หมดวันที่จะให้ความสนใจทั้งหมดกับเธอ มีหลายพันความรู้สึกอยู่ในหัวที่ไม่สามารถพูดออกไปดังๆได้ มันเหมือนกับรสชาติเปรี้ยวหวานขม แล้วก็เผ็ดที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันสามารถมีอารมณ์ได้หลากหลายประเภท การชอบใครสักคนหมายความว่ายังไง อืม ฉันอยู่นี่มาทั้งวันยังหาหัวข้อข่าวที่คุ้มค่าไม่ได้เลย ไอเด็กเวรนี่มันโชคดีขนาดนี้ได้ยังไง มันมีคนคอยช่วยมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น คราวที่แล้วเขาซุบซิบก็ถูกทำให้เงียบด้วย ยังไงก็ช่าง ฉันจะไม่ยอมแพ้แน่ ฮะ เออ ฮะ การถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ใช่พฤติกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายเอาซะเลย เพื่อเป็นการลงโทษ ฉันจะเอากล้องนายไปละกัน แกมีสิทธิ์อะไรมาจับกล้องของฉัน หืม นายคิดว่าการลงโทษนี้ไม่ยุติธรรมหรือไง เออ พวกแกรู้แค่ว่าจะใช้อำนาจและเงินของพวกแกเพื่อข่มขู่คนอื่นหรือยังไง ฮะ ฮึ ฉันไม่เชื่อว่าแกจะสามารถหยุดฉันได้ ไม่ให้แฉข่าวของไอ้หยวนเจ้อได้ตลอดชีวิตเหรอ ตอนที่สามสิบเก้า เฮ้ย ต้องหาเวลาคุยกับเทียนอินหน่อย ฮะ ซูหมิง อ๋อ อี้ถิง คุณกลับมาจีบแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจีนไม่ใช่จีบ คุณกลับมาจีนแล้วเหรอครับ เมื่อไหร่เหรอครับ อ๋อ เพิ่งกลับมานะเขาเป็นคนไข้ของฉันเหรอ อ๋อ ใช่ครับ นี่คือดรกู้ซูหนิง เธอเป็นหมอรักษานายนะ อืม เอ๋ ไม่กอบ ไม่แม้แต่จะทักทายกันเลยนะ ไม่ทักกันหน่อยเหรอ เลิกแหย่เขาได้แล้วนะซูหนิง กลับบ้านกันเถอะ ผมรู้มาว่าเทียนอินเมามาจากปาร์ตี้ และเธอเกือบจะเกิดอุบัติเหตุซะแล้ว โชคดีที่ได้คุณกู้ช่วย ตอนนี้เทียนอินอยู่กับคุณกู้ น่าเสียดายนะครับ ผมคงไม่สามารถให้ความสนุกคุณคืนนี้ได้ โอ้เงียบนะ มันไม่มีอะไรหรอก ทำอย่างกับเราไม่รู้จักกันไปได้ ฉันจะไปหาเทียนอิน ไปหาเทียนอินกันเถอะครับ เฮ้ย ผมว่าแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้ ยอนเชอร์ มันสายแล้ว ฉันรู้ว่านายกังวลแต่เทียนอินอยู่กับคุณกู้ เธอจะต้องไม่เป็นไร ไม่ครับ เทียนอินไม่ชอบกู้เนียนครับ ก็ได้ แค่ไปงานปาร์ตี้เอง เอาเถอะน่าถ้าเราไม่ไปที่นั่น เขาก็ต้องไปเองอยู่ดี และเป็นไปได้ว่าเขาจะหายไปในงานด้วย เฮ้อ ก็ได้ ผมมีทางเลือกด้วยเหรอ เฮ้ ดีมาก คนชอบพูดกันว่าเทียนอินกับกู้เนียนเหมาะสมกัน แต่มีนายคนเดียว นี่แหละที่ไม่คิดอย่างนั้น เทียนอินชอบมากๆและไม่ชอบ คุณครับ ผมไม่สามารถให้คุณเข้าไปได้ถ้าไม่มีบัตรรับเชิญครับ ผมกำลังมองหากับเย่เทียนอิน คุณครับ อย่าทำให้พวกผมลำบากใจเลยนะครับ ผมจะไปตามหาเทียนอิน เหยินเชอร์นายกลับไปเลิกทำตัวน่าอายได้แล้ว นายน่ะ ไม่ได้ถูกเชิญมา ทำไมนายยังจะมาเกาะแก่กับเทียนอินอยู่ได้ นายทำให้ทั้งก๊าซแขกในงานอึดอัด นายยังจะทำอะไรอีกนอกจากสร้างปัญหาให้คนอื่น เทียนอินไม่ได้ชอบนาย เฮ้อ ทำไมนายไร้เดียงสาจัง นายคิดว่ามันสำคัญกับผู้คนอย่างพวกเธอที่จะเลือกคนที่ชอบไม่ชอบเหรอ นายคือคู่มั่นเย่เทียนอินจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเย่เทียนอินมั่นกับคุณกู้เมียน ใช่แน่เลย คุณกู้เมียนและเย่เทียนอินเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด ตอนที่สี่สิบ ให้เขาเข้ามา ให้ส่งตาดูดีกว่า คุณกับเทียนอิงต่างกันมากน้อยแค่ไหน ฉันยังต้องการคำอนุญาตเพื่อเข้าใกล้เธอ ช่องว่างระหว่างเรามันใหญ่มาก มีขนาดใหญ่เกินไป หยวนเชิงวิ่งหนีไปค่อนข้างเร็ว บางทีเขาอาจไม่ได้รับคำเชิญเลยก็ได้ หืม ไม่ใช่เหรอ หยวนเช่อ มองฉันสิ ฮะ เอ๊ะ คุณหนู ว้าว เทียนอิน คุณหนูเย่ คุณรับฉันได้แล้ว อืม เธอกระโดดลงมาจากที่สูง เทียนอินเชิญ ฟังนะหยวนเช่อ คนเดียวที่สามารถ ระบุความแตกต่างระหว่างเราสองคนได้คือฉันและคุณ โอเค ตอนที่สี่สิบเอ็ด หลังของเขากว้างจัง หยวนเช่อ นี่ชอบการแสดงไหม ฮ่าฮ่า ฉันลืมไป เธอเมามาก นายจะเป็นนักแสดงที่ดีที่สุดในอนาคต ทำไมนายถึงไม่ชอบการแสดงล่ะ งั้นนายชอบฉันหรือเปล่า ชอบ หยวนเช่อ นายไม่รู้หรอกว่าวันนี้นายให้พลังกับฉันมากแค่ไหน หลังจากที่นายเป็นนักแสดงที่ดีที่สุด นายจะยังคงอยู่ข้างฉันไหม โทษที แต่ ชอบฉันมากกว่าเธอ กลายเป็นคนที่ทิ้งฉันไปไม่ได้ ทางเลือกของผมถูกต้องไหม การใช้ยาที่มีประสิทธิภาพสูงของ เอส เอ นี่เป็นทางเดียว ฉันสามารถเข้าใกล้เธอได้ อืม เอ๊ะ เจ้าโง่ ตอนที่สี่สิบสอง เป็นยังไงบ้าง ยังให้เขาเอาไปไหน อย่ามาล้อเล่นกับฉัน นายก็รู้ ฉันพูดจบก็เสียใจ สาวๆ ดีขนาดนี้ ฉันอดใจไม่ไหว ใช่นะสิ กว่าจะเจอเขา เป็นคนที่เหมาะสมกับเส้นทางนี้ น่าเสียดาย เรียนรู้ช้ากับความเข้าใจในเรื่อง ความรู้สึก วันนี้ใช้ได้ เปิดมีสติปัญญาแล้วล่ะ เออ ฉัน เมื่อวานเธอนอนหลับไป ฉันก็เลยจูบเธอ <coughs> เออ หา นาย นายพูดว่าไงนะ พระพระพระเจ้า นี่มานานแค่ไหน พัฒนาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ ไม่ได้พัฒนาสักหน่อย ฮะ นายตื่นแล้วเหรอ ฉันกินอีกแล้ว นายกินให้อร่อยล่ะ อะ ฉันจะไปประชุมที่เทียนอยู่ ให้แย่อี้ถิงไปสตูดิโอเป็นเพื่อนนายนะ เทียนอินเธอกำลังหลบหน้าฉัน เออ ขอโทษด้วยนะ ฉันขอพูดเรื่องส่วนตัวของหยัวช่านหน่อย เชิญพูด พูดจริงสิ ฉันไม่แนะนำให้นายเปิดเผยความสัมพันธ์กับเทียนอินตอนนี้ ฉันไม่ ฟังฉันพูดให้จบ ไม่ว่าตัวนายเองคิดยังไง ก่อนที่นายจะหายดี ใครก็ไม่มีทางเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ของนายได้ มาจาก เอ็ม เอส เอ หรือมาจากจิตใจของนายเอง นั่นก็หมายความว่า ไม่ว่านายจะทำมากแค่ไหน เทียนอินก็ไม่มีทางเชื่อนายร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันรู้มาโดยตลอด ฉันอยากรักษาอาการป่วย เธอมีวิธี เฮ้ ไอ้หมอนี่ ฉลาดหลักแหลมจริงๆ เพิ่นขั้นตอนการรักษาจะเป็นอันตรายไหม แน่นอนอยู่แล้ว ความเสี่ยงสูงก็มีผลตอบแทนสูงเช่นเดียวกัน ในเมื่อมันอันตราย ทำไมต้องตัดสินใจทำด้วย ถ้าเกิดเรื่อง เทียนอิน ฉันยินยอม อืม ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาเร็วขนาดนี้ อืม